นนสาวปจดเรา นอนอยู่นน
ก็ สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวจะไปบ้านตาเนาะ ไปบ้านตายายตอนที่โกนามีประจำเดือนเนี่ยมันจะเป็นยังไงเพราะตลอดเวลาที่อยู่บ้านอ่ะอ่าผมจะเอาโกนาออกมาเฉพาะตอนทานข้าว แล้วทานข้าวเสร็จอะไรก็ทำธุระอะไรเสร็จผมก็จะเอาใส่กรงไว้เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวเลือดเลือดอ่ะเปิดบ้าน เพราะว่าต่อต่อให้ผมใส่เอี้ยมใส่ชุดอะไรให้เขาเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเขาก็เล่นกันจนหลุดหลุดแล้วคราวนี้เลือดเลือดเออเลือดมันจะเลอะ ซึ่งผมไม่ชอบ ผมไม่ชอบเลย ผมอยู่กับมันไม่ได้เลย เนี่ยปัญหาของผมเป็นปัญหาที่ใหญ่มากใหญ่จริงๆใครไม่เข้าใจก็จะไม่เข้าใจแต่ผมเข้าใจ บางคนก็อาจจะเข้าใจ แต่หลายคนไม่เข้าใจก็ไม่เป็นไร ก็เดี๋ยวมาดูกันว่ามันจะปั่นป่วนแค่ไหนเพราะเขาก็ไม่ได้ออกมาข้างนอกไม่ได้วิ่งเล่นข้างนอกในนานมาก
ใช่
นานมากนานมาก
เหรอ
เออทำแทนเทลเลย
โอ้ my god เราเจอภาพ
นั่ง นั่งก่อน นั่งก่อน เป็นนั่ง
ขบมานี่ครบ
นั่ง นั่ง ไอ้พวก
โอ้ my god
ใจไม่ได้ให้เราอ่ะพอพอ นั่ง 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 นั่งสิไม่นั่งไม่ให้กินนั่งเบน เบนนั่งนั่ง นั่งโอเค นี่กินนั่ง โอเค สองสาวทำไมไปอยู่ตรงนั้นกัน
แล้วทำไมสองหนุ่มไปอยู่ตรงนั้นกันล่ะ
อ้าวมัดสิครับรออะไรเนี่ยมัดมัดเนี่ยมัดนะ
ตามไปหาแล้ว
เห็นไหมมัดสิครับ
อ้าว
รออะไร
บังมุมกล้องเต็มๆเลยลูก
มัดสิครับ โกนาเป็นประจำเดือนไงเล่นกันมากเดี๋ยวเลือดเลอะบ้านเนี่ย
อ๋อ
มันเช็ดได้ก็จริงแต่มันเช็ดให้หน่อย เออไอพวกที่แบบมันเช็ดได้มันเช็ดให้หน่อย นะ มันเช็ดหน่อย
มันไม่ได้มาแบบเยอะๆแต่มันมาแบบน่ารำคาญ ทีละหน่อยสองหน่อย
และและอีกอย่างกำลังทำขนมอยู่ด้วย
ทำกินเองนะไม่ได้ทำขายนะอย่ามาดราม่านะ
ไอ้ว่างๆเดี๋ยวกูขึ้นไปเชียงรายหน่อยขึ้นไปหา ยังไม่รู้เลยจะไปยังไงแล้วมันไอ้นี่ เหรอ อ๋อกระดังลำไยเหรอ
ทำไมเธอต้องทำหน้าอย่างนั้นด้วย เยาะเย้ยถักถางเหรอ
ก็นี่คือสภาพ ของเด็กๆหลังจากที่ไปบ้านตากับยายมาแล้ว ก็ตามนี้ ไม่ต้องคิดจะเปลี่ยนเกียร์ เอ้า ไม่หลับ